ตัวแผ่นไวนิลตัวนี้นะครับก็จะมีหลายสีให้เลือกกันเลยนะครับแต่ว่าตัวสีขาวเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยคือเป็นสีที่นิยมกันอย่างมากๆนะครับตัวแผ่นไวนิลนะครับเป็นวัสดุเนี่ย พี วี ซี หรือพลาสติกนั่นเองนะครับก็จะหุ้มด้านบนกับด้านล่างนะครับตัวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นฉนวนนะครับฉนวนเนี้ยก็คือมันจะกันความร้อนได้นะครับแล้วก็กันเสียงฝนได้ดีเหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆนะครับที่ทำเป็นหลังคาตัว L นะครับเพราะว่าถ้าเราทำหลังคาเต็มไปเนี่ยคือมันจะทึบไปหมดเลย อย่างเช่นว่าเราอยู่แบบว่าในบ้านนะครับอ่าแล้วเราอยากมองไปข้างนอกเนี่ยคือแสงแดดเนี่ยมันจะไม่ส่องผ่านเลยนะครับผมแนะนำนะครับอ่าให้ทำหลังคาโรงจอดรถเนี่ยเต็มและทำหลังคาหน้าบ้านเนี่ยหักเป็นตัว L เข้ามานะครับประมาณสักเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบก็พอแล้วนะครับในส่วนนี้ก็เพิ่มความสวยงามได้นะครับ สวัสดีครับผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านมัณฑนารามอินทราวงแหวนหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวนะครับสำหรับหลังคาไวนิลนะครับแบบโชว์โครง ซึ่งหลังคาไวนิลเนี่ยที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าหลังแล้วนะครับเป็นหลังคาเนี่ยที่นิยมกันสมัยนี้มากๆนะครับไม่ต่างจากหลังคาเมทัลชีทเลยนะครับหลังคาไวนิลเนี่ยมีความสวยงามนะครับแล้วก็ เข้ากับทุกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน สิบยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับหรือบ้านสมัยใหม่นะครับอย่างบ้านของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับก็หลายปีแล้วนะครับถ้าดูจากตัวบ้านนะครับเพราะว่าเป็นตัวบ้านแบบทรงแบบยุโรปนะครับถ้าเป็นตัวบ้านสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบ บ้านเป็นกล่องแบบทรงเหลี่ยมๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวแผ่นหลังคาไวนิลนะครับจะเป็นแผ่น พี วี ซี นะครับหรือแผ่นพลาสติกนั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็นแผ่นไวนิลเนี่ยอยู่ด้านบนกับอยู่ด้านล่างเลยนะครับก็คือใช้แผ่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าแผ่นด้านบนเนี่ยมันจะเป็นลอนนะครับแต่ว่าแผ่นด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเรียบกันนะครับแล้วก็มาต่อกันครับเหมือนจิ๊กซอว์ก็คือแบบเป็นเหมือนคล้ายๆกิ๊บบล็อกเลยตัวแผ่นไวนิลตัวนี้นะครับก็จะมีหลายสีให้เลือกกันเลยนะครับแต่ว่าตัวสีขาวเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยคือเป็นสีที่นิยมกันอย่างมากๆนะครับก็คือเป็นสีแบบว่า อ่าอันดับต้นๆเลยที่คนเลือกใช้กันนะครับ ตัวแผ่นไวนิลนะครับเป็นวัสดุเนี่ย พี วี ซี หรือพลาสติกนั่นเองนะครับ ก็จะหุ้มด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตัวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นฉนวนนะครับ ฉนวนเนี้ยก็คือมันจะกันความร้อนได้นะครับ แล้วก็กันเสียงฝนได้ดีเหมือนกันนะครับ ตัวไวนิลมีหลายสีนะครับ สามารถไปเลือกชมในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ว่าจะมีสีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าสีที่นิยมเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ตัวโครงสร้างหลังคานะครับจะเป็นโครงสร้างไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับแบบนี้เลยไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับจะเป็นเหล็กหกคูณสอง turn ด้วยเหล็กสี่คูณสองนะครับก็คือจะวิ่งเป็นอาเสกรอบนอกเลยนะครับส่วนอาเสหลังรางน้ำตรงนี้นะครับจะใช้เป็นสี่คูณสองนะครับเหล็กจันทันตรงนี้นะครับจะใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่งนะครับระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับส่วนตัวแปรนะครับเราใช้เป็นเหล็กแปรนิ้วคูณนิ้วนะครับจะวิ่งเป็นแปรคู่ระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนถัดมานะครับมาเสาตั้งรับกันบ้างนะครับเสาตั้งรับตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นเสาแผงขนาดสี่คูณสองนะครับสองเส้นจะอยู่ด้านนอกแล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วห้าเส้นอยู่ด้านในแล้วทีนี้เราจะเสริม detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มความสวยงามก็คือเราจะใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยก็คือวิ่งพาดตัวเสาแผงไปเลยนะครับทำแบบนี้นะครับผมมองว่ามันจะเพิ่มแบบว่าความสวยงามของเสาแผงเนี่ยเข้าไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาแผงหรือเสาเดี่ยวเนี่ยเราก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับอย่างแบบนี้เลยเสาเดี่ยวตรงนี้เราใช้เสาสี่คูณสี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับก็คือวิ่งวิ่งรอบเสาในส่วนนี้นะครับเพิ่มความสวยงามนะครับให้มันเข้ากันนะครับยิ่งกว่าเดิมนะครับในส่วนนี้ก็สามารถไปลองใช้กันได้นะครับหรือว่าสามารถไปลองทำกันได้นะครับหรือทางคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่รู้จะเอาดีไซน์แบบไหนก็ลองเอาดีไซน์แบบนี้ลองให้ Project Planner ของเราเนี่ยออกแบบมาให้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเสาแผงที่ผมอธิบายไปเมื่อคลิปก่อนๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าอุ้ยทำไมคนใช้เยอะจังก็อยากเปลี่ยนแบบใหม่ก็ลองมาเปลี่ยนใช้แบบนี้กันดูได้เหมือนกันนะครับถัดมานะครับไฟนะครับอันนี้เป็นไฟกล่องเหลี่ยมนะครับสามารถเลือกสีกล่องได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับแสงสีก็เหมือนกันนะครับไฟส่องสว่างเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเอาแสงสีขาวหรือแสง warm white นะครับถัดมาตัว L ตรงนี้นะครับก็คือว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยไม่อยากให้ทำเต็มนะครับคืออยากให้มันมีแบบว่ามุมมองนะครับความสวยงามให้มันมีแบบว่า layer หักเข้ามาเป็นตัว L นะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆนะครับที่ทำเป็นหลังคาตัว L นะครับเพราะว่าถ้าเราทำหลังคาเต็มไปเนี่ยคือมันจะทึบไปหมดเลยอย่างเช่นว่าเราอยู่แบบว่าในบ้านนะครับอ่าแล้วเราอยากมองไปข้างนอกเนี่ยคือแสงแดดเนี่ยมันจะไม่ส่องผ่านเลยนะครับผมแนะนำนะครับอ่าให้ทำหลังคาโรงจอดรถเนี่ยเต็มและทำหลังคาหน้าบ้านเนี่ยหักเป็นตัว L เข้ามานะครับประมาณสักเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบก็พอแล้วนะครับในส่วนนี้ก็เพิ่มความสวยงามได้นะครับมากันต่อนะครับปกติเนี่ยตัว L เนี่ยเราใช้แขนค้ำใช่ไหมครับแต่ว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยใช้เป็นเสาแผงเพิ่มเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับทั้งหมดเนี่ยการตั้งเสาแผงเนี่ยทั้งหมดสามชุดเลยนะครับโรงรถสองชุดนะครับแล้วก็ ตัวหน้าบ้านเนี่ยหนึ่งชุดนะครับก็ใช้เป็นเสาแผงเหมือนกันเลยนะครับก็เป็นเหล็กสี่คูณสอง สองเส้นนะครับอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับห้าเส้นอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ตัดด้วยตัวเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับวิ่งรอบเสาแผงนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามเลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือรางน้ำนะครับรางน้ำของเราเนี่ยใช้ขนาดแปดนิ้วก็คือตามมาตรฐานทุกบ้านเลยยกเว้นแต่ว่าบางบ้านเนี่ยที่มันโดนบีบบังคับหรือว่าเราทำชนรั้วแล้วทีนี้นะครับคือมันบีบบังคับเนี่ยให้ลดรางน้ำลงเนี่ยเราก็ต้องลดนะครับในส่วนนี้นะครับขึ้นอยู่กับบางหน้างานด้วยแต่ว่ามาตรฐานของเราเนี่ยจะใช้ขนาดแปดนิ้วนะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้งของเราเนี่ย พี วี ซี เนี่ยขนาดสามนิ้วนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ ทำไม หลังคาของคุณลูกค้าของเราเนี่ยเลยออกมาหน้าบ้านแล้วจะไม่ผิดกฎโครงการเหรอ ผมบอกเลยว่าในส่วนนี้นะครับถ้าผิดกฎเนี่ยคือผมไม่ทำแน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนนี้ผมได้ไปยื่นแบบกับทางนิติแล้วทางคุณลูกค้าเนี่ยก็เข้าไปคุยกับทางนิติแล้วอ่าปรากฏว่าคือไม่ได้เป็นนิติของโครงการแล้วนะครับที่นี่นะครับก็คือจะเป็นนิติที่จัดตั้งกันเองนะครับในส่วนนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยก็ไปขอกับทางนิตินะครับแล้วก็ขออนุญาตเพื่อนบ้านด้วยแต่ว่าในส่วนนี้ทางคุณลูกค้าของเราเนี่ยบ้านเนี่ยไม่ได้ติดกับใครเลยนะครับเพราะว่าถัดมาเนี่ยก็จะเป็นที่กลับรถนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสามารถทำได้แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยก็ทำกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทางคุณลูกค้าของเราเนี่ยตั้งใจว่าอยากให้หลังคาเนี่ยเลยออกมานะครับก็เลยออกมาไม่ไม่เกินหนึ่งเมตรครับก็ประมาณหกสิบเซนได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็จะไม่ผิดกฎของโครงการนะครับแต่ว่าเราต้องไปยื่นแบบกับโครงการก่อนไปปรึกษากับโครงการก่อนนะครับถ้าเราแบบว่าทำเลยแบบว่าเห็นคลิปผมเนี่ยแล้วแบบเอ้ยทำไมทำได้เราทำเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับผิดกฎแน่นอนนะครับอันนี้เราต้องไปสอบถามกับโครงการก่อนนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากต่อเติมหลังคาโรงจอดรถกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาโรงจอดรถหรือว่าในส่วนต่อเติมอื่นๆเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ